ข้างขวาที่เป็นหนักเนี่ยเบาไปเลย
เออ แล้วไม่ปวดหัวนะ
ไม่ปวด
เออได้ยันเช้า
นอนตะแคงไม่เคยได้มา หลายเดือนมากเกือบปีอ่ะ หนูก็นอนตะแคงได้ หมอนไม่ต้องเลือกใบไหนก็ได้ ปกติหนูจะมีหมอนแบบเจ็ดแปดใบอ่ะ
อ่า แล้ววันนี้ปกติไม่ชอบฝังเข็ม ฝังเข็มแล้วนะปวดหัว
ใช่ค่ะหนูปวดหัวมากเลยคุณหมอตอนที่ฝังเข็มที่อื่นหนูก็ซื้อคอร์สเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ครอบแก้ว
อ๋อแล้วก็ไปแล้วก็ปวดหัวก็ยังไปอยู่
ไปเพราะว่าหนูซื้อคอร์สแล้ว
อ๋อ
มันตอนล่าสุดนี่คือหนูปวดหัวอาเจียนไปหาหมอหมอก็นึกว่าแบบพวกคล้ายๆพวกเส้นเลือดในสมองความดันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าต้องไปสแกนสมอง
ดี อ๋อไปท อ๋อไปซีทีเลย
หนูไปสแกนแล้วผลออกมามันก็ไม่มีอะไร ก็เริ่มท้อทีนี้บอกว่าแล้วเราต้องเป็นอย่างนี้ตลอดหรอแล้วชีวิตต้องมาแบบ ถึงเวลาเจ็บไม่กายภาพถึงเวลาเจ็บก็ไปนวด มันก็วนอยู่ตรงเนี้ย
อ่าแล้ววันนี้ฝังไปเป็นไง?
เคยค่ะ